เราถอยมาอีเสร็จแล้วนะครับนั่งครับนั่งข้างล่างตามลำบากเลยครับ ผมเตือนไว้ก่อนว่าควรนั่งกันห่างๆอย่างห่วงๆอย่าเบียดกันเตือนแล้วนะ เขาเตือนแล้วนะตัวเองตรงนี้ รถหนาแน่นไปไหมครับขยื่นมาตรงกลางได้นะครับตรงกลางไว้ ไม่ต้องไว้ครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย ผมเตือนไว้นะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอย่าอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวจะบอกว่าน้องเอกทำไมไม่บอกบอกแล้ว บอกแล้วนะ พร้อมไหมครับ ใครนั่ง ปวดข้อปวดเข่าไม่ได้บอกผมนะ ทุกคนนั่งได้เนาะ โอเคเอากระดาษดินสอปากกาวางไว้ก่อนครับวางไว้ก่อน เรามีกฎกติกามารยาท3ข้อข้อที่1ถ้าผมถามอะไรทุกคนต้องตอบความจริง ข้อที่2 4กิจกรรมผมจะนับ5ถึง0ข้อที่3ผมจะบอกอยู่2คำว่าทำทุกคนทำเลยนะ หยุดทุกคนหยุด ห้ามทำนะ ใครถนัดมือซ้ายครับยกมือ ถนัดซ้ายทีมงานเรามีหลายคนดูไว้นะครับกี่คน1 2 2คนใช่ไหมถนัดซ้าย ผมไม่ใช้ขวา ใครถนัดขวายกมือ ผมไม่ใช้ซ้าย ใช้มือที่ไม่ถนัดหยิบต่อเลยครับ หยิบไปเลย เอาละ กิจกรรมแรกนะครับผมจะให้เขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองไทยหรืออังกฤษก็ได้ โอ้คนบางคนชื่อกูยาว เขียนทุกวันกูวันนี้กูเครียด เริ่ม5 4 3น้องเอกจะนับเร็วพี่นามสกุลยาว2 1 1ครึ่ง 1อีกนิดนึงนะ หมดเวลาวางวางโอ้ตกใจ โกไก่ยังไม่ได้เลยน้องเอกตกใจมาก โอ้แค่กิจกรรมแรกก็เต็มหน้าแล้ว นามสกุลยังไม่ทัน ยาวไปหน่อยครับ กิจกรรมที่2ครับหมุนกระดาษเป็นแนวนอน หมุนกระดาษเป็นแนวนอนครับ เอาดินสอหรือปากกาวางไว้ตรงกลางกระดาษครับ วางไว้ตรงกลาง ยื่นมือมาทั้งสองมือตรงๆยื่นมาปึ๊บ แล้วก็เอามือทั้งสองข้างกดริมกระดาษครับ กดริมกระดาษไว้ ห่างๆครับห่างๆกดริมไว้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับไม่ให้ที่มือ ข้างหนึ่งข้างใดสัมผัสปากกาหรือดินสอห้ามหยิบห้ามจับห้ามโดน ห้ามโดนมันเลย บอกแล้วว่าอยู่กันอย่างห่างๆอย่างห่วงๆเริ่มหาพื้นที่แล้วกู <laughs> นะครับ ห้ามหยิบห้ามจับเลยนะ ผมให้แค่ตัวโน้มก้มลงไปแล้วเอาปากคาบขึ้นมาเขียนชื่อเล่นของตัวเองเริ่ม นับแล้วนะ เอาอย่างไม่มีใครตอบผมเลยเยอะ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 มีเสียงแว่วๆเดี๋ยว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 นับแล้วนะ5 4 3 2คนยังข้ามไม่ได้เลยนะ จิกจิกเบิ้ล ผมอยากให้ทุกคนลองทำครับเต็มที่ตัวเองที่จะทำได้หรือไม่ได้4แล้วนะ 2 1 1ครึ่ง หมดเวลาวาง โอ้ย น้ำไหลไหลโอ้ยน้ำหนักมันเลย ใครทำได้ครับยกมือ ใครเขียนชื่อโอ้โหนะ ใครยังข้ามที่สองไม่ได้เลยยกมือ ข้ามได้แต่ยังไม่ได้เขียน ยังไม่หมดครับ กลับหน้า A เป็นหน้า B เร็ว กลับกระดาษหน้า A เป็นหน้า B เพราะว่าหน้า A เราชุ่มไปด้วยน้ำมาแล้ว น้ำยาย หยิบดินสอหรือปากกาขึ้นมาครับแล้วชูสูง นี่น้ำลายยังติดอยู่เลย แล้วก็วางที่คอหรือไหล่ตัวเองครับ ใครอย่าบอกกับผมนะที่คอสั้นไม่เอานะ หรือปากกาสั้นไม่เอา เอาซ้ายหรือขวาก็ได้ครับแล้วแต่เราถนัดมีต่อด้วยสั้นให้เราต้องต่อ เอามือออกครับห้ามหยิบ กระดาษขึ้นมานะ ผมไม่ใช่คอเขียนนะครับ ห้ามหยิบกระดาษขึ้นมานะผมไม่เขียนเลขเดียวง่ายๆพี่ๆทำได้ผมเชื่อ เอาเลขตัวเดียว เลขที่ออกได้แก่เลข ลุ้นกันเนาะ เลข8ครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เขียน เลข8ติดมีวงเล็บนิดเดียวนิดเดียว เลข8แต่เป็น8ไทยครับ เลิก ไอ้เลข8ไทยเขียนไงอ่ะ บอกแล้วให้อยู่กันห่างๆเอาละ คนข้างหลังเริ่มระแวงตีนจะโดนกูไหม นับยัง ใครไม่เขียนเนี่ยผมไม่มาเขียนคนเดียวพิเศษนะบางคนยกมือขวายังไม่ได้เขียนเลย เอายังนับแล้วนะ5 4 3 2แปลไทยนะเดี๋ยวผมไปตรวจว่าใครที่เขียนเอาแปลไทยแปลอังกฤษแปลพม่าไม่เอาเอาแปลแต่ไทยได้แล้วยกมือ นี่สร้างความกดดันให้แก่เพื่อนๆเอาแปลไทยนะ หนึ่ง หนึ่งขึ้น หมดเวลา เอาละ เดี๋ยวก่อน วันนี้ใครใส่กระโปรงมาครับ มีกี่คน1 2 3 3คนลุกครับ แล้วไปนั่งเก้าอี้เอากระดาษปากกาคุณไปด้วยไปนั่งเก้าอี้ครับ ใครที่ไม่ได้ใส่กระโปรงนั่งเฉยๆและกระดาษวางไว้ข้างล่างครับ ผมจะนับ1 ถึง 5ผมให้พี่ถอดรองเท้าออก ผมขอเตือนด้วยว่าควรถอดสองข้าง ถ้าผมนับแล้วหมดเวลาทุกคนไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแล้วนะ5 4 3ผมเตือนแล้วนะควรถอดสองข้าง ถุงเท้าควรถอดนะครับ ถุงเท้าก็ควรถอดนะ1 1ครึ่ง 1อีกนิดนึงหมดเวลาทุกคนกอดอกครับกอดอกเอาดินสอวางไว้ครับใครเอาดินสอหนีบไปแล้วเอา ผมไม่ให้ใช้มือ ไม่ให้ใช้ปากไม่ให้ใช้ไหล่แต่ให้ใช้เท้านะครับ ให้คุณใช้เท้าทั้งสองข้างหยิบขึ้นมา อย่าเพิ่งหยิบนะหยิบขึ้นมาแล้วเขียนคำว่า นะครับทำได้เริ่มครับ ห้ามใช้มือนะเพราะเราอยู่บน เจ้าหน้าที่คอยเล็งว่าใครที่เกิน นับแล้วนะ5 4น้องเอกค่อยๆพี่ยัง รับมือพี่ยังคิดไม่ได้เลย3 2 1 1ขึ้น คำว่าทำได้นะครับ และเมื่อกี้ตะคริวก็กินคอไปรอบแล้วนี่กินขาแล้วลงมาขาแล้ว ใครได้แล้วครับ อ้าวสร้างความกดดันให้แก่คนข้างๆ ตอนนี้ผมให้โอกาสนะครับ น้องเอกพี่เริ่มคุ้นแล้วเป็นอักษรเทพแล้ว อย่าโทษกระดาษว่ามันบางเกินไปนะครับ มันกดอยู่แล้วมันถืออยู่ ได้ไหมครับ โอ้ยขาด จับพี่บ้าง กันเนาะ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตรวจ ห้ามเอาใจเพื่อนนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ศูนย์บาย